โมเดลนี้มันเป็นเรื่องเรื่องของการทำสื่อของการสื่อสารพี่อยากอยากให้งานเราสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้แล้วก็อยากอยากถ่ายวิดีโอเป็นอยากตัดต่อเป็น ตอนที่อาจารย์ออกมาให้เดินเดินหาหาหาสิ่งที่มัน ถูกใจเราเพื่อจะทำสารคดีพอดีเห็นแมวแล้วก็นึกถึงแมวที่ ที่มหาลัยแมวตัวหนึ่งแมวสามขาที่อยู่ในบ้าน ก็ ก็เลยมันแป๊บหนึ่งอ่ะมันเห็นแมวตัวนี้มันเดินสี่ขาได้อ่ะก็เลยสนใจว่าเอ้ยแล้วมันมันอยู่ยังไง ถ่ายแมวแมวกับ คอนเซ็ปต์อันนี้คือจะเป็นแมวเมืองอะพี่แมวกับคน
อืม
แมวกับชุมชน ตอนแรกตอนแรกคิดว่าจะหาแมวไม่เจอพี่
อืม
แต่ว่า มันก็เจอเดินไปมั่วๆแล้วบังเอิญเจอ
อืม
ก็ถ่าย ผมไม่รู้ว่าแมวมันเป็นเหมือนกันหรือเปล่าทุกตัวนะ ก็ตื่นเข้ามาอ้อนอ้อนถ่ายถ่ายไม่ได้มันมาหูขามันจะโดดขึ้นอะไรเงี้ยมันจะเล่นกับเราตลอด
อ่า
ความยากคือผม ไม่ไม่ไม่รู้ทฤษฎีเกี่ยวกับการถ่ายสายสารคดีเลยแล้วก็ ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่มีทักษะของการถ่ายวิดีโอเลยแล้วก็เอออีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ไม่เข้าใจธรรมชาติของแมวจริงๆอ่ะคือบางช็อตที่เราต้องเก็บเนี่ยผมไม่รู้ว่าแมวจะมันจะโดดไปเมื่อไหร่ เพราะเราเราไม่รู้จักแมว เออมัน ผิดแผน
แผนยังไง
มันปกติเราถ่ายวิดีโอมันจะต้อง manual focus อย่างที่ผมบอก
อืม
แล้วมันโฟกัสไม่โดน <laughs> ตรงโฟกัสมันอีกที่หนึ่งแล้วเราพยายามโฟกัสอีกจุดหนึ่งอ่ะมันคนละ คนละคนละจุดของเฟรมอ่ะ
อืม
โฟกัส แล้วก็ไม่โดนด้วยแล้วก็โฟกัสไม่ได้ด้วยบางที มันยังเบลออยู่อ่ะเราเข้าใจว่ามันได้แล้วพอมาเปิดดูจริงๆมันเบลอ
อืม